โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์นะครับ ก็เปิดตอนขึ้นมานะครับ แล้วก็กดเคลียร์ก่อนนะครับ แล้วก็วางสคริปต์ลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็กด execute ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม โอเค จากนั้นก็รอสคริปต์ขึ้นมาสักครู่นะครับ สคริปต์เป็นของค่ายไฟฟอร์นะครับ เป็นของคนเวียดนามอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าเป็นธงชาติเวียดนามนะ ถ้ากดไปที่ main นะครับ เลือกอาวุธเป็น melee นะครับ มันเลือกให้อยู่แล้วนะ แล้วก็เปิด auto farm level เลยนะครับ ก็มาดู auto farm กันก่อนนะครับว่า auto farm นั้นฟาร์มเร็วแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ ความในการฟาร์มก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะปิดไว้นะครับ แล้วก็เปิดฟาร์มออร่าแบบฟาร์มม็อบออร่าก็คือฟาร์มทั่วเกาะนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ ต่อจากตรงนี้ก็ผมก็จะไปฟาร์ม bone นะครับต่อเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เปิดฟาร์ม bone ไปนะครับ ก็ซึ่งความในการฟาร์ม bone มันก็จะประมาณนี้ครับ แล้วมันก็จะแบบวิบวับแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับ แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ จากฟาร์ม bone เสร็จผมก็จะไปฟาร์มคาตาคุริต่อนะครับ แล้วก็ปิดคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ